คาร์ริคต้องการเพียงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไมเคิล คาร์ริคกำลังจะอำลาอาชีพนักเตะกับแมนยูไนเต็ดและเริ่มมองหาเส้นทางในฐานะโค้ชสโมสรได้ให้เขาทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขา ผลที่ออกมาสะท้อนตัวตนของคาร์ริคได้อย่างชัดเจน เขาเป็นคนมีน้ำใจ อดทน มั่นคง ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ใจเย็น และมีทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม คาร์ริคเป็นคนที่สอนและถ่ายทอดความรู้ด้วยความละเอียด ไม่กดดันลูกทีม แต่ทำให้นักเตะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง เขาเชื่อในระบบ เชื่อในกระบวนการ และเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลในระยะยาว และเมื่อเขาได้วางระบบด้วยตัวเอง ทุกอย่างจะเป็นขั้นเป็นตอน มีแบบแผน และใส่ใจในทุกรายละเอียด สิ่งที่คาร์ริคนำมาสู่แมนยูไนเต็ดคือคุณลักษณะทั้งหมดนี้ผสานเข้ากับสามัญสำนึกแบบเรียบง่าย เขากล้าทิ้งระบบ 3 4 2 1 ที่ไม่เหมาะกับนักเตะ และขัดกับ DNA ของสโมสร และหันมาใช้ระบบ 4 2 3 1 แทน เขาพานักเตะกลับไปเล่นในตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเอง โดยเฉพาะบรูโน่ เฟร์นันเดสในบทบาทหมายเลข 10 เขาสร้างสมดุลแดนกลาง ด้วยคาเซมิโร่และคอบบี้ เมนูที่ช่วยปกป้องแนวรับ เขาฟื้นฟูสายใยนักเตะอะคาเดมี่ ปลูกฝังความเชื่อมั่น ให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเราดีพอ คาร์ริคเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม อย่างที่แคริงตันเคยยืนยันไว้ ทีมมีระเบียบมากขึ้น การซ้อมเข้มข้นขึ้น และเป็นระบบมากขึ้น การทำงานของสตีฟ ฮอลแลนด์ช่วยให้ทุกส่วนของทีมเริ่มขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน ฮอลแลนด์อาจเป็นโค้ชที่เข้มงวด ไม่ใช่ทุกคนจะชอบ แต่เขามีประสิทธิภาพสูง และเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดของคาร์ริค แน่นอน การได้ลิซานโดร มาร์ติเนสกลับมา รวมถึงเวลาซ้อมเต็มสัปดาห์ ช่วยได้อย่างมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คาร์ริคไม่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อน เขาสงบ อ่านเกมอันตรายได้เร็ว และต้องการเพียงสิ่งเดียว สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เสียงเรียกร้องให้เขารับตำแหน่งถาวร เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หลังพาทีมคว้าชัยชนะ 2 นัดติด เริ่มจากการชนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก่อนบุกกดนะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถึงบ้าน นี่คือการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเกินคาด คาร์ริครักสโมสรแห่งนี้ รักการทำงานกับนักเตะ และผูกพันกับแฟนบอลอย่างแท้จริง ครอบครัวของเขาคือปีศาจแดงตัวจริง ถึงขั้นต้องเตือนลูกชายตัวน้อย ให้ร้องเพลงเชียร์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพขึ้น ตอนร้องเพลงของจอร์จ เบสต์อย่างสุดเสียง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรมีความสุขที่ทีมกลับมาอยู่ในมือของคนที่เข้าใจสโมสรอย่างแท้จริง คนที่สามารถพาทีมเดินหน้าต่อไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาล แล้วค่อยนั่งคุยกันอีกครั้งในเดือนมิถุนายน โดยไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะหากคาร์ริคพายูไนเต็ดติดท็อป 5 ไปแชมเปี้ยนลีกได้ ตำแหน่งนี้จะยิ่งน่าดึงดูดสำหรับกุนซือระดับโลก และในเวลาเดียวกัน มันก็จะเป็นผลงานที่น่าเชื่อถือที่สุดของไมเคิล คาร์ริคเอง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของแมนยูไนเต็ดในตอนต่อไปนะคะ